กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Sweet Crossing นะครับ Snake ไงโอนะ ก็คือ part นี้เราจะพามาเล่นในส่วนของโหมดนี้ นะครับโหมด บอลเด้งดึงตรงนี้ครับ ซึ่งมันแบบ มันฮามากมันสนุกมากๆไปดูกันเลยดีกว่า เริ่ม เริ่มเลย โหมดนี้มันก็จะเหมือนกับเอาลูกบอลมาผลักใส่กันใครตก เนี่ย นี่ ผลักคนอื่นตก ให้มันตกออกให้หมดเลยอย่างนี้เหรอ <laughs> มึงเจอนี่ <laughs> นี่ สนุกสนุกอ่ะ <laughs> นั่งเล่นอยู่3 ชั่วโมงแล้ว คือถ้าเราเลี้ยงลูกบอลไว้นานๆลูกบอลเราจะมีน้ำหนักเยอะนะครับ แรงผลักก็จะเยอะขึ้น นี่ เดี๋ยวเราเลี้ยงบอลไว้ลูกใหญ่ๆก่อนผลักมันทีเดียวตกเลย นี่เห็นไหม พอเลี้ยงลูกบอลไว้ใหญ่ๆมันก็จะแรงขึ้น นี่ โอ๊ย ชนะแล้ว <laughs> Victory ครับ <laughs> สนุกสนุกจริงๆ นี่ เล่นอีกสัก 3-4 ตากัน ไป เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยงลูกบอลกัน นี่แน่ <laughs> เอา เชี่ย มึงเจอแน่ เดี๋ยวให้ลูกบอลกูโตก่อนไอ้แซ่ มึงเจอกู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อี อีนี่ มึงก็ให้ลูกบอลกูตูบ้างเฮีย อี ฮัลโหลแล้วนี่ปิวไปเลยมึงอีดอกไม้ นี่ ไม่โดนเฮียอะไรสัส <laughs> แกตายมึงเจ๋งเหรอปิวไปเลยเอาเฮ้ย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 มึงเก่าเหรอ ตัวก็โตแล้วนะนี่ปิวเป็นยังไงล่ะ <laughs> เหมือนจะปัญญาอ่อนแต่ คลายเครียดดีท่านผู้ชม เนาะมาเล่นอีกตาหนึ่งเหมือนกัน เริ่มกันเลย อุ๊ย ด่านนี้มันมีรูอยู่ตรงกลางเว้ย เลี้ยงลูกบอลให้โตๆก่อน ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้ยมึงจะเอากูลงให้ได้เลยใช่ไหมนี่ น่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ มันลุมเว้ยมันลุมมันลุมเอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวแก้ตัว ไป เจอน้องแมวกูแล้ว นี่เป็นยังไงล่ะอ้าวไม่ตายเว้ย เดี๋ยวให้กูเลี้ยงบอลก่อน โอ้ยไม่โดนเว้ย อุ๊ยอีกระต่ายมึงจะเอาเหรอ เฮ้ย อีจระเข้ อีจระเข้ อีเย็ดเค เฮ้ยเหนียวนะมึงนี่ไปเลย ลาก่อน อีเยอะ เฮ้ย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 อีกระลอกมึง เก๋าเหรอ เก๋าเหรอปีอุ้ยไม่ตายเว้ยเดี๋ยว อีหมาน้อย อีกระลอกมึงเก๋าเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกบอลมึงโตเท่ากูไหม เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> ชนะแบบใสๆครับผมท่านผู้ชม <laughs> สนุกดีไปหาโหลดเล่นเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย